สวัสดีค่ะ พบกับ Survivalthailand เช่นเคยนะคะ เห็นกล่องดำๆแบบนี้ คนรักมีดทั้งหลาย คงจะเดาออกแล้วนะคะว่ากล่องสีดำกล่องนี้กับโลโก้สีส้มแบบนี้ เป็นแบรนด์อื่นไปไม่ได้เลยนะคะ ชัดเจนมากเลยค่ะ กับ GERBER นะคะ GERBER ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาเป็นรุ่นอะไรนะคะ เรามาแกะกล่องไปพร้อมๆกันนะคะ ก็แนะนำก่อนนะคะสำหรับใครที่เพิ่งจะเข้ามาดูก็คือ Survivalthailand เป็นร้านที่จำหน่ายอุปกรณ์เดินป่านะคะ ก็คือพวกมีดเดินป่า อุปกรณ์ Survival Kit นะคะต่างๆ เช่นพวก Starter พวก ไฟ เขาเรียกว่าอะไร ไม้ขีดกันน้ำ พวกไฟแช็ก พวกอุปกรณ์ Survivor อะค่ะ อุปกรณ์ดำรงชีพ หลากหลายอะค่ะ ก็ถ้าใครสนใจก็ ติดต่อเข้ามาสอบถาม แล้วก็ ดูสินค้าเราได้นะคะ ตามช่องทางติดต่อที่เราได้ให้ไว้นะคะ ก็เพื่อไม่การเสียเวลา เดี๋ยวเรามาแกะไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อันนี้เราก็นำเข้ามาจากอเมริกานะคะ เขาก็จะมีบาร์โค้ดนะคะ ชัดเจนนะคะ รุ่นอะไรเอ่ย แพ็กเกจน่ารักมากเลยค่ะ มารุ่นนี้รอบนี้ก็จะแพ็กเกจน่ารักค่ะ น่ารักจริงๆค่ะ สวยดูแบบ ดูน่าใช้อ่ะ และดูแบบ ดูเป็น ยังไม่ได้หยิบขึ้นมาเนี่ย ดูว่าแบบ ดูเป็นทหารทหารมากเลยนะคะ กับตัวนี้ค่ะ รุ่นนี้ GERBER Storm Strong Arm นะคะ เขาบอกว่าชื่อรุ่นก็คือ GERBER Strong Arm ยังไม่ได้จับเลยนะคะเนี่ย อันนี้คืออะไร อุปกรณ์สำหรับบล็อก กับ เสื้อ กับเข็มขัดนะคะ คือเขา เขามีลูกเล่นหลากหลายมากเลยนะคะ ว่าจะเอาไปล็อกกับอะไรยังไงนะคะ มีคู่มือมาให้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ก่อนที่จะไปดูมีดมาดูคู่มือก่อน อันนี้ก็คือถ้าล็อกกับเข็มขัดนะคะ สายคาดเอวก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย นะคะ จะมีคู่มือบอกค่อนข้างที่จะละเอียดนะคะ ชัดเจนเป็นคู่มือการใช้นะคะ วิธีมีดล็อกกับอะไรเพจยังไง หรือถ้าล็อกกับ เสื้อนะคะ คาดใส่เอวด้านหลังทำยังไงนะคะ ล็อกกับเสื้อกั๊กทำยังไงนะคะ เพราะว่า มีดตัวนี้นะคะ เป็นมีดของ ทหารที่เขาผลิตให้กับทหารสหรัฐนะคะ ในอดีตนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเนี่ยค่ะ แค่เห็นรูปลักษณ์รูปทรงและสีก็บ่งบอกอยู่แล้วนะคะว่า คือมันสีทหารชัดๆนะคะ ตัวนี้ใบมีดนะคะ มีความยาวอยู่ที่ สี่ นิ้วนะคะ ใบมีด GERBER รุ่นนี้ กระทัดรัดจิ๋วดีค่ะ มีความยาวอยู่ที่ สี่ สี่จุดแปด นิ้วนะคะ รุ่นนี้มีเป็นใบหยักให้ตรงนี้นะนะคะ เห็นไหมคะ โฟกัสไหมเอ่ย นี่เป็นใบหยัก สวย เป็นโลโก้ ด้ามเป็นด้ามยาง พลาสติกนะคะ ด้ามจับเขาบอกว่าเป็นผิว นะคะ เป็นผิวเพชรที่ทำมาจากยางโคโยเต้นะคะ เพิ่มรูพรุนนะคะ คือสัมผัสมันก็จะเป็นหนึบๆนะคะ เป็นเหมือนเป็นด้ามยางนะคะ สัมผัสก็จะหนึบๆนะคะ ทำให้เวลาเราจับเนี่ยคือแบบมันกระชับมือ มัน มันอยู่ดีอะค่ะ มัน มันแน่นมือดีนะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่สำหรับร้อยเชือกนะคะ ใบมีดของเขาผลิตจากเหล็ก เอ่อ สี่สองศูนย์ เอส ซี นะคะ เคลือบเซรามิกสีดำนะคะ รุ่นนี้สวยค่ะ สวยไม่พอแล้วก็เท่ด้วย <laughs> คือเป็นมีดเล็กที่พก ได้ถนัดแล้วก็มีลูกเล่นให้เยอะค่ะ คือ ตาม คู่มือการใช้งานของเขาเลย ถ้าชอบมีดสไตล์ เอ่อ ไซส์ขนาดนี้สไตล์ออกแนวทหารหน่อยคือ น่ารักน่ารัก จะบอกว่ามันเนี่ย จะบอกว่ายังไงดีอะ ถ้าในมุมผู้หญิงคือแบบ มันดูเท่อะค่ะ มันเท่ มันเท่แบบ มันเล็ก สี่จุดแปด นิ้วอะ คือแบบก็ไม่ได้เล็กมาก มันพอดีใช้อะค่ะ คือมันพกพาง่ายอะ พกพาง่ายพอดีใช้ ใช้สะดวกนะคะ แล้วซองเขาอะ คือเขาไม่ได้แบบ จะมาดูว่าคนถนัดซ้ายถนัดขวานะคะ คือคุณจะถนัดข้างไหน คุณก็สามารถที่จะ ใช้มีดได้สะดวก แล้วก็คล่องตัวได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าฝักเขานี่คือแบบ ทำ support ทั้งสองข้างนะคะ จะซ้ายจะขวาก็ได้หมดนะคะ สำหรับตัว GERBER Strong Arm นะคะ ถ้าใครถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะติดต่อช่องทางตามช่องทางที่เราเขียนไว้ให้ใต้คลิปนี้ได้นะคะ หรือไม่ก็ add ไลน์ของเราก็คือ ไลน์ โอ เอ นะคะ Survivalthailand นะคะ ก็ส่วนราคารุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพิมพ์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ เพราะว่ามีดเพิ่งจะมาถึงนะคะ บอกตรงๆเลยว่า มาถึงปุ๊บก็อยากจะรีวิวให้ชมกันก่อนเลยนะคะ เพราะว่า มันสวยนะคะ ไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะคะ ถ้าใครที่กำลังหามีดไซส์นี้อยู่ อย่าพลาดนะคะ เพราะมันสวยมากเลยค่ะ มีมาน้อยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คลิปนี้ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ